เมื่อผืนดินฝากความอุดมสมบูรณ์ไว้ในพืชพันธุ์และเมื่อเกษตรกรฝากหยาดเหงื่อความทุ่มเทไว้ในผลผลิตเราจึงต้องการผู้ที่จะมารับช่วงต่อในการคงคุณภาพของผักและผลไม้สดตลอดกระบวนการหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อส่งต่อสินค้าเกษตรที่ปลอดภัยต่อสุขภาพถึงมือผู้บริโภค และนั่นคือบทบาทสำคัญของโรงคัดบรรจุผักและผลไม้สดในฐานะบริการคนสำคัญของบรรดาผลผลิตทางการเกษตรซึ่งจะต้องรักษาคุณภาพความสดใหม่ควบคุมไม่ให้เกิดการปนเปื้อนใดๆต่อสินค้าเกษตรช่วยเสริมขีดความสามารถการแข่งขันในตลาดการค้าและสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องภายใต้นโยบายอาหารปลอดภัยสำหรับคนทั้งโลกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ประกาศมาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องการปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงคัดบรรจุผักและผลไม้สด มกส เก้าศูนย์สามห้า สองห้าหกสาม ขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาโรงคัดบรรจุผักและผลไม้สดในประเทศไทยให้มีคุณภาพตามมาตรฐานและปลอดภัยต่อการบริโภคโดยมาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องการปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงคัดบรรจุผักและผลไม้สด มกส เก้าศูนย์สามห้า สองห้าหกสาม ครอบคลุมตั้งแต่การรับวัตถุดิบการจัดเตรียมการคัดเลือกการตัดแต่งการบรรจุการเก็บรักษาจนถึงการขนส่งเพื่อให้ได้ผักและผลไม้สดที่มีคุณภาพตามมาตรฐานและปลอดภัยต่อการบริโภค แต่ไม่ครอบคลุมถึงการตัดแต่งผักและผลไม้สดพร้อมบริโภคการแบ่งและคัดบรรจุผักและผลไม้สดในร้านค้าหรือพื้นที่จำหน่ายโดยประกอบด้วยข้อกำหนดจำนวนเจ็ดข้อได้แก่ หนึ่ง การออกแบบและสิ่งอำนวยความสะดวก สอง การควบคุมการปฏิบัติงาน สาม การบำรุงรักษาและสุขาภิบาล สี่ สุขลักษณะส่วนบุคคล ห้า การขนส่ง หก ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และการสร้างความเข้าใจให้ผู้บริโภค เจ็ด การฝึกอบรม หนึ่ง สถานประกอบการ การออกแบบและสิ่งอำนวยความสะดวก โรงคัดบรรจุผักและผลไม้ที่ได้มาตรฐานจะต้องประกอบด้วยปัจจัยอะไรบ้างนะ สถานที่ที่ปลอดภัย เครื่องมือที่ถูกสุขลักษณะ ผู้ปฏิบัติงานที่ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี หรือการขนส่งที่ปราศจากการปนเปื้อน เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับมาตรฐานสินค้าเกษตร เรื่องการปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงคัดบรรจุผักและผลไม้สด มกส เก้าศูนย์สามห้า สองห้าหกสาม ว่าเราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรบ้าง เริ่มต้นที่การออกแบบสถานประกอบการ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆกันก่อนเลยครับ โรงคัดบรรจุผักและผลไม้สดที่ได้มาตรฐานจำเป็นต้องมีการออกแบบสถานประกอบการ การวางผังและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้เกิดการปนเปื้อนน้อยที่สุด สามารถบำรุงรักษา ทำความสะอาด และฆ่าเชื้อได้อย่างสะดวก โดยเฉพาะพื้นผิวและวัสดุส่วนที่สัมผัสกับผักและผลไม้ ต้องเป็นวัสดุที่ไม่เป็นพิษ สามารถควบคุมอุณหภูมิและความชื้นได้อย่างเหมาะสม รวมถึงป้องกันสัตว์พาหะนำเชื้อต่างๆได้ ที่ตั้งของสถานประกอบการต้องอยู่ในแหล่งที่ไม่เสี่ยงต่อการปนเปื้อน เช่น จากแหล่งอุตสาหกรรมพื้นที่น้ำท่วมถึง พื้นที่ที่มีสัตว์พาหะนำเชื้ออาศัยอยู่ หรือพื้นที่ยากต่อการขจัดหรือขนถ่ายของเสีย ทั้งยังต้องจัดวางเครื่องมือ เครื่องจักร อุปกรณ์การผลิตให้อยู่ในตำแหน่งเหมาะสม เอื้อต่อการปฏิบัติงาน บำรุงรักษา และทำความสะอาดได้สะดวก ต่อมาควรออกแบบและวางผังพื้นที่ผลิตให้สามารถป้องกันการปนเปื้อนอย่างถูกสุขลักษณะ โดยให้พื้นที่จัดการวัตถุดิบ แยกจากพื้นที่ผลิตหรือบรรจุ รวมทั้งแยกอุปกรณ์เครื่องมือ และแยกกันทำความสะอาดด้วย ที่สำคัญควรแยกพื้นที่เก็บภาชนะบรรจุ และพื้นที่เก็บสารเคมีออกจากกันอย่างชัดเจน เพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อน นอกจากนั้นโครงสร้างอาคารควรมีความทนทานแข็งแรงทำความสะอาดง่าย โดยผนัง ฝากั้น และพื้น ควรทำจากวัสดุกันน้ำ และควรมีผิวหน้าเรียบ มีความสูงที่พอเหมาะต่อการปฏิบัติงาน พื้นควรมีความลาดเอียงเพียงพอต่อการระบายน้ำและทำความสะอาด ส่วนของเพดาน หน้าต่าง ประตู สามารถลดการเกาะของสิ่งสกปรก การควบแน่นของไอน้ำ และทำความสะอาดได้ง่าย ระวังท่อน้ำและท่อแอร์ไม่ให้รั่วซึม หรือมีน้ำหยด และพื้นผิวบริเวณปฏิบัติงานที่สัมผัสกับผักและผลไม้โดยตรง ควรมีความทนทาน ทำความสะอาดง่าย ไม่ดูดซับน้ำ ควรออกแบบหรือเลือกใช้เครื่องมือและภาชนะต่างๆ ที่ทำจากวัสดุไม่เป็นพิษ มีความทนทาน ถอดเคลื่อนย้ายหรือถอดออก เพื่อทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อได้ง่าย และต้องเป็นเครื่องมือที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผักและผลไม้หลังบรรจุแล้ว สำหรับเครื่องมือที่ใช้ควบคุมและเฝ้าระวัง ต้องมีความเหมาะสมกับกระบวนการผลิต และควบคุมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับภาชนะบรรจุของเสีย หรือสารอันตรายต้องแยกไว้ชัดเจน ควรทำจากวัสดุกันน้ำและปิดสนิท ป้องกันการปนเปื้อนต่อผักและผลไม้ได้ ในด้านของสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอและเหมาะสม เริ่มจากน้ำ โดยจะต้องแยกระบบน้ำบริโภค และน้ำที่ไม่ใช่สำหรับการบริโภคออกมาอย่างชัดเจน มีระบบระบายน้ำและกำจัดของเสียที่เพียงพอและเหมาะสมเพื่อป้องกันน้ำขัง และความเสี่ยงของการปนเปื้อน รวมถึงมีวิธีขนย้ายและเก็บรวบรวมของเสียที่เหมาะสม ควรออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกให้เหมาะสมกับการทำความสะอาดผักและผลไม้ตลอดจนภาชนะและเครื่องมือต่างๆ ออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกด้านสุขลักษณะส่วนบุคคลและห้องสุขา รวมถึงอ่างล้างมือ และบริเวณเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เหมาะสม หลีกเลี่ยงการปนเปื้อนของผักและผลไม้ที่บรรจุเรียบร้อยแล้ว สามารถควบคุมอุณหภูมิเพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยต่อผักและผลไม้ มีวิธีระบายอากาศทั้งโดยธรรมชาติหรือโดยเครื่องกล เพื่อลดการปนเปื้อนจากเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคที่มากับอากาศ รวมทั้งควบคุมอุณหภูมิห้อง กลิ่น และความชื้นที่อาจส่งผลต่อผักและผลไม้ และสุดท้ายควรมีแสงสว่างจากธรรมชาติ หรือจากไฟฟ้าอย่างเพียงพอ และมีการป้องกันอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มั่นใจได้ สถานประกอบการก็ไม่ต่างจากบ้านหรือสถานีพักชั่วคราวของเหล่าผักและผลไม้คุณภาพ มาทำให้บ้านหลังนี้ปลอดภัย และได้มาตรฐานที่ดีไปด้วยกันนะครับ สอง การควบคุมการปฏิบัติงาน มีสถานประกอบการที่ปลอดภัยและวางใจได้ในมาตรฐานแล้ว ทีนี้ก็มาถึงการปฏิบัติงานข้างในสถานประกอบการกันบ้างครับ ทราบไหมว่าผักผลไม้ของเรามีความเสี่ยงอยู่รอบตัว ทั้งจากเจ้าจุลินทรีย์ก่อโรค เจ้าสารเคมี หรือเจ้าสิ่งแปลกปลอมต่างๆ เพราะอย่างนั้นจึงต้องดูแลและควบคุมการปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัดเลยล่ะครับ นอกจากข้อกำหนดเกี่ยวกับสถานประกอบการแล้ว ต้องดูแลการผลิตควบคุมการปฏิบัติงาน และตรวจเฝ้าระวังอันตรายต่างๆ อย่างเหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงของผักและผลไม้ที่ไม่ปลอดภัย มีการควบคุมอันตรายในผักและผลไม้ โดยใช้ระบบการวิเคราะห์อันตราย และจุดวิกฤตที่ต้องควบคุมในการผลิตอาหาร เพื่อลดการปนเปื้อนจากจุลินทรีย์ก่อโรค จากการปนเปื้อนทางเคมี จากสิ่งปฏิกูลและสิ่งแปลกปลอมอื่นๆ สำหรับระบบการควบคุมสุขลักษณะ มีจุดที่สำคัญได้แก่ กระบวนการผลิต เริ่มจากการตรวจสอบและคัดเลือกเพื่อรับวัตถุดิบ ต้องมีผลการตรวจสอบคุณภาพความปลอดภัย ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด เช่น กรณีรับซื้อผักและผลไม้จากเกษตรกรโดยตรง วัตถุดิบต้องมาจากแหล่งเพาะปลูก ที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชอาหาร มกส เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง และมีหลักฐานแสดงว่าไม่มีการใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตรตามข้อกำหนด การจัดเตรียม คัดเลือก และตัดแต่ง เริ่มตั้งแต่การทำความสะอาดผักและผลไม้ โดยระวังเรื่องคุณภาพน้ำและจุลินทรีย์ในน้ำ และน้ำที่สัมผัสกับผักและผลไม้ควรใช้เฉพาะน้ำบริโภคเท่านั้น เพื่อหลีกเลี่ยงการปนเปื้อนที่มีผลต่อความปลอดภัย และความเหมาะสมของผักและผลไม้ ต่อมาในการปอก หั่น หรือตัดแต่ง ควรคัดเลือกเครื่องมืออย่างเหมาะสม กำจัดส่วนอันตรายทางกายภาพทั้งจากเศษชิ้นส่วนของแมลง พืช และโลหะ ตลอดจนสิ่งแปลกปลอมต่างๆ เลือกใช้สารเคมีอย่างเหมาะสม เพื่อควบคุมความถูกต้องของอัตราการใช้ และตรวจสอบเครื่องมืออุปกรณ์ เพื่อป้องกันการปนเปื้อน ใช้ภาชนะบรรจุที่สะอาด ป้องกันผักและผลไม้ที่บรรจุเรียบร้อยแล้ว จากการปนเปื้อนและความเสียหายอื่นๆได้ และหากมีการลดอุณหภูมิผักและผลไม้ควรระวังไม่ให้น้ำที่เกิดจากการควบแน่น และการละลายของระบบทำความเย็นหยดลงบนผักและผลไม้ จุดสำคัญต่อมาคือเรื่องของข้อกำหนดด้านจุลินทรีย์ เคมี และกายภาพ เพื่อควบคุมคุณภาพผักและผลไม้ที่บรรจุเรียบร้อยแล้ว ตามมาด้วยการระวังการปนเปื้อนข้ามของจุลินทรีย์ โดยแยกพื้นที่ผลิตหรือการแยกช่วงเวลาการปฏิบัติงานของผักและผลไม้ที่ยังไม่ผ่านกระบวนการกับผักและผลไม้ที่บรรจุเรียบร้อยแล้วออกจากกัน และควรจัดระบบเพื่อป้องกันและขจัดการปนเปื้อนทางกายภาพและเคมีของผักและผลไม้ จากแก้ว เศษโลหะ ฝุ่น ควัน และสารเคมีไม่พึงประสงค์ สำหรับผู้ควบคุมการจัดการและการกำกับดูแลต้องมีความรู้ที่เพียงพอ สามารถประเมินความเสี่ยง และใช้วิธีเฝ้าระวัง ป้องกัน แก้ไข ได้อย่างเหมาะสม ในส่วนของระบบเอกสารและบันทึกข้อมูลที่สำคัญต่างๆ ควรบันทึกข้อมูลของการรับวัตถุดิบ การผลิตในแต่ละรุ่น การผลิต คุณภาพน้ำ การควบคุมสัตว์พาหะนำเชื้อ อุณหภูมิการทำความเย็นและการเก็บรักษา สารเคมีที่ใช้ ตารางทำความสะอาดสำหรับสถานประกอบการ และควรเก็บและรักษาบันทึกข้อมูลไว้อย่างน้อย สอง ปี สุดท้าย ควรออกแบบระบบตามสอบ และเรียกคืนผักและผลไม้ที่บรรจุเรียบร้อยแล้ว ได้ตามความจำเป็น ในกรณีไม่เป็นไปตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัย เห็นไหมครับว่า ในขั้นตอนการปฏิบัติงานของเรา มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต้องคอยระวังและดูแลเต็มไปหมด อย่าลืมให้ความสำคัญกับการควบคุมดูแลการปฏิบัติงานทุกขั้นตอนให้ได้มาตรฐานนะครับ สาม สถานประกอบการ การบำรุงรักษาและการสุขาภิบาล และในฐานะที่เราทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตอาหาร ความสะอาดจึงเป็นเรื่องที่เราควรให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ ว่าแต่เราจะมีวิธีดูแลความสะอาด และการสุขาภิบาลของโรงคัดบรรจุผักและผลไม้สดอย่างไร ไปชมกันต่อเลยครับ ข้อกำหนดต่อมาคือเรื่องของการบำรุงรักษาและสุขาภิบาล โดยควรทำความสะอาดและฆ่าเชื้อพื้นผิวที่สัมผัสกับผักและผลไม้ ตั้งแต่ก่อนการผลิตและตลอดการใช้งาน เพื่อจัดการกับจุลินทรีย์ก่อโรค ควรดูแลซ่อมแซมสถานประกอบการและเครื่องมือ ให้เอื้อต่อการดำเนินงานด้านสุขาภิบาลทั้งหมด ควรทำความสะอาดโดยวิธีทางกายภาพหรือทางเคมี ด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากมีการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหรือสารฆ่าเชื้อ ทั้งนี้ควรจัดทำโปรแกรมการทำความสะอาดและฆ่าเชื้อต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่าทำครบทุกพื้นที่ ทุกชนิดอุปกรณ์ และเครื่องมือ โดยระบุไว้ในเอกสารอย่างครบถ้วน สัตว์พาหะนำเชื้ออย่างเช่นแมลงวันหรือแมลงอื่นๆ อาจทำให้เกิดการปนเปื้อนข้ามผักและผลไม้ได้ จึงควรมีการป้องกันไม่ให้สัตว์พาหะนำเชื้อเข้ามาในอาคาร และไม่ให้มีสถานที่หลบซ่อนตัวหรือที่อยู่อาศัย มันตรวจเฝ้าระวัง รวมถึงมีแผนกำจัดสัตว์พาหะนำเชื้อที่เหมาะสม ทั้งนี้ยังต้องออกแบบระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพ และควบคุมการจัดการของเสีย ทั้งขยะรีไซเคิลและของเสียย่อยสลายได้ และมีการตรวจเฝ้าระวังระบบการสุขาภิบาล เพื่อพิจารณาถึงประสิทธิผลของมาตรการควบคุม และจัดให้มีการทวนสอบเป็นระยะระยะด้วย ไม่ยากเกินไปใช่ไหมล่ะครับ ในการดูแลสถานประกอบการของเรา ให้มีการบำรุงรักษาและการสุขาภิบาลที่ดี เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถวางใจได้ในกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานของเรานั่นเองครับ สี่ สถานประกอบการ สุขลักษณะส่วนบุคคล ผู้ปฏิบัติงานก็เป็นหัวใจหลักของกระบวนการผลิตเช่นกันครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าหากผู้ปฏิบัติงานเกิดเจ็บป่วย ไม่สบาย ไม่มีการดูแลความสะอาดของร่างกายที่ดีพอ หรือมีพฤติกรรมที่อาจก่อให้เกิดการปนเปื้อนมาสู่ผักและผลไม้ แล้วเราจะควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยได้อย่างไร เพราะฉะนั้นจึงต้องใส่ใจในสุขลักษณะส่วนบุคคล ไม่แพ้ปัจจัยอื่นๆเลยครับ ข้อกำหนดเกี่ยวกับสุขลักษณะส่วนบุคคลสำหรับผู้ปฏิบัติงานและบุคคลภายนอกที่เข้าไปในบริเวณผลิต ต้องทำให้มั่นใจว่าผู้ที่สัมผัสอาหารทั้งทางตรงและทางอ้อมจะไม่ทำให้อาหารปนเปื้อน โดยต้องระวังไม่ให้บุคคลที่เป็นโรค หรือพาหะนำโรคที่อาจส่งผ่านไปสู่ผลผลิตเข้าไปในบริเวณปฏิบัติงาน รวมถึงมีการรายงานความเจ็บป่วยต่อผู้ควบคุม หากมีอาการต่างๆเหล่านี้ โรคดีซ่าน อาการท้องร่วง การอาเจียน เป็นไข้ เจ็บคอและมีไข้ มีแผลติดเชื้อที่ผิวหนัง มีน้ำมูก หูน้ำหนวก หรือตาแฉะ ในส่วนของผู้ปฏิบัติงานควรรักษาความสะอาดส่วนบุคคล ทั้งในเรื่องของชุดปฏิบัติงาน การปิดแผล การล้างมือ และการจับต้องผักและผลไม้ที่บรรจุเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญ ตัวผู้ปฏิบัติงานควรละเว้นพฤติกรรม เช่น สูบบุหรี่ ถ่มน้ำลาย รับประทานอาหาร รวมถึงการไอจามโดยไม่ป้องกัน และไม่นำสิ่งของส่วนตัวเข้าไปในบริเวณผลิต และหากมีผู้เข้ามาเยี่ยมชม ควรสวมชุดกันเปื้อน และปฏิบัติตามข้อกำหนดสุขลักษณะอย่างเหมาะสม เพียงเท่านี้ก็ช่วยป้องกันไม่ให้ผู้ปฏิบัติงานกลายเป็นผู้ก่อการปนเปื้อนไปสู่ผักและผลไม้เสียเอง และเพื่อจะได้ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์มาตรฐานความปลอดภัยของผลผลิตได้อย่างดีที่สุดครับ ห้า การขนส่ง ข้อกำหนดต่อมาเกี่ยวกับการขนส่ง จะเน้นที่การควบคุมและจัดสภาพแวดล้อม เพื่อป้องกันความเสียหาย การปนเปื้อน และควบคุมการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ก่อโรค ในผักและผลไม้ที่บรรจุเรียบร้อยแล้ว ในด้านของภาชนะ ภาชนะบรรจุขนาดใหญ่ หรือตู้สินค้า ควรมีคุณสมบัติที่ไม่ก่อให้เกิดการปนเปื้อน สามารถทำความสะอาดและฆ่าเชื้อได้ง่าย และสามารถควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น รวมถึงสภาวะอื่นๆที่จำเป็นได้ในระหว่างการขนส่ง ทั้งนี้ควรดูแลรักษาความสะอาด และซ่อมแซมภาชนะตลอดจนภาชนะบรรจุ และตู้ขนส่งสินค้าให้อยู่ในสภาพเหมาะสม ไม่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์พาหะนำเชื้อ และมีการฆ่าเชื้อก่อนและหลังการขนถ่ายสินค้าทุกครั้ง หก ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ และการสร้างความเข้าใจให้กับผู้บริโภค สำหรับข้อกำหนดด้านต่อมา ควรแสดงข้อมูลผักและผลไม้ที่บรรจุแล้วอย่างเหมาะสม เพียงพอให้ผู้รับช่วงต่อ สามารถปฏิบัติขั้นตอนต่อไปได้อย่างปลอดภัยและถูกต้อง เพื่อให้บ่งชี้และเรียกคืนผักและผลไม้ได้ง่ายในกรณีจำเป็น โดยต้องมีการระบุข้อมูลผู้ผลิตและรุ่นไว้ที่ภาชนะบรรจุอย่างชัดเจน เพื่อช่วยให้การนำเข้า จ่ายออกสินค้า จากคลังสินค้าเป็นไปตามลำดับ และเรียกคืนสินค้าได้เมื่อจำเป็น มีการระบุข้อมูลผลิตภัณฑ์ในเอกสารกำกับของผักและผลไม้ที่บรรจุเรียบร้อยแล้วอย่างเพียงพอ ตลอดจนการระบุข้อมูลการเก็บรักษาและการใช้ รวมถึงวันที่ผลิตหรือควรบริโภค หรือคำแนะนำในการจัดเก็บและบริโภค ตามข้อกำหนดเกี่ยวกับการแสดงฉลากอาหาร นอกจากนั้นควรมีการให้ความรู้ด้านความปลอดภัยแก่ผู้บริโภค ไม่ว่าจะเป็นสภาพผักและผลไม้ที่ควรหลีกเลี่ยงในการซื้อ ข้อแนะนำในการจัดเก็บรักษาในอุณหภูมิที่เหมาะสม หรือในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เจ็ด การฝึกอบรม ข้อกำหนดข้อสุดท้าย คือการฝึกอบรมผู้เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ โดยต้องทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเกิดความตระหนักและความรับผิดชอบในการปฏิบัติทางสุขลักษณะที่ดี การป้องกันการปนเปื้อน และการเสื่อมสภาพของผักและผลไม้ ตลอดจนการใช้สารเคมีอย่างถูกต้องและปลอดภัย ทั้งนี้โปรแกรมการฝึกอบรมควรครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่ ความสำคัญของคู่มือปฏิบัติงาน สุขาภิบาล ความสำคัญของการคัดแยกผักและผลไม้ที่มีตำหนิมองเห็นได้ ความสำคัญของเทคนิคการจัดการเพื่อลดหรือป้องกันความเสียหายของผักและผลไม้ เทคนิคการจัดการและเก็บรักษาผักและผลไม้อย่างถูกสุขลักษณะ รวมไปถึงรายงานความเจ็บป่วย และนโยบายการคัดแยกผู้ป่วย และสำหรับการแนะนำและกำกับดูแล ควรมีการประเมินประสิทธิผลของโปรแกรมการฝึกอบรมเป็นระยะระยะ และควรมีการฟื้นฟูและเพิ่มพูนความรู้ด้านการผลิต อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ก็มีความจำเป็นเช่นกัน เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ปฏิบัติงานยังคงตระหนักถึงขั้นตอนการดำเนินงานที่จำเป็นทั้งหมด เพื่อคงไว้ซึ่งความปลอดภัยของผักและผลไม้นั่นเอง และนี่ก็คือข้อกำหนดทั้งหมดสำหรับมาตรฐานสินค้าเกษตร มกส เก้าศูนย์สามห้า สองห้าหกสาม การปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงคัดบรรจุผักและผลไม้สด ที่จะช่วยให้สินค้าเกษตรของเราปลอดภัย ได้มาตรฐาน และสามารถบริโภคได้อย่างวางใจครับ สำหรับผู้ที่ต้องการขอการรับรองตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี สามารถขอผ่านหน่วยรับรองที่ได้รับการรับรองระบบงานจากมกอช โดยจัดเตรียมรายละเอียดดังต่อไปนี้ ชื่อและที่อยู่ของผู้ประกอบการ ชื่อและที่ตั้งของโรงงาน ประเภทการรับรองและประเภทของโรงงาน รายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่ขอรับรอง โดยระบุในเอกสารคำขอ หรือทำเอกสารแนบเพิ่มเติม และลงนามผู้ยื่นคำขอ นอกจากนั้นยังต้องเตรียมเอกสารและหลักฐานประกอบแนบไปด้วย ได้แก่ แผนที่ตั้งโรงงาน แผนผังอาคาร แผนผังองค์กร แผนผังกระบวนการผลิต คู่มือคุณภาพ สำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ยื่นคำขอ สำเนาหนังสือการรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล และสำเนาทะเบียนการค้า ผู้ขอรับการรับรองจะต้องไม่ลืมระบุชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ติดต่อในการตรวจประเมิน รวมถึงช่วงเวลาที่สะดวกให้เข้าตรวจด้วย ทั้งหมดนี้คือแนวทางของการยกระดับและพัฒนาโรงคัดบรรจุผักและผลไม้สด ซึ่งเป็นห่วงโซ่การผลิตที่สำคัญ ที่จะช่วยคงคุณภาพความปลอดภัยของสินค้าเกษตรไทย จนถึงปลายทางผู้บริโภค ทั้งในประเทศและทั่วโลกนะครับ